สวัสดีทุกคนมื้อนี้นะคะกะเพราที่ออมสินมาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้ะก็เหี่ยวไปหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะโอ้ยเดือนตุลานะคะออมสินขอเก็บบันทึกเป็นความทรงจำแล้วกันเนาะจ้ะกลางเดือนตุลานะคะกะเพราบ่เหลือแล้วนะคะถึงเฮาจะคุ้มภาษีก็สร้างเนาะจ้ะอากาศมันเย็นมากๆเลยเฮานะคะก็ต้องมาถอนแบบนี้ละค่ะทุกคนค่ะออมสินกับไหตาหมูนะคะถอนต้นสลัดไปไว้ทั้งล็อกสามนะจ๊ะเพราะว่าจะเฮ็ดปุ๋ยหมักเนาะส่วนตัวนี้นะคะหญ้านะคะออมสินก็จะถอนแล้วก็ไปทิ้งนะคะบริเวณที่ทิ้งหญ้านะเฮ็ดปุ๋ยหมักบ่ได้เนาะจ้ะทุกคนโอ้ยเฮ็ดจั่งใดได้เนาะจ้ะกะเร่งลงมือค่ะเพราะว่าออมสินนะคะจะปลูกกระเทียมอีกรอบนึงนะคะทุกคนค่ะแปลงนี้ก็ปลูกกระเทียมอีกแล้วค่ะดีกว่าเอาพื้นที่นะคะทิ้งไปซื่อๆค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าช่วงหน้าหนาวนะคะเราสามารถปลูกกระเทียมแล้วก็หอมได้นะอ่ามื้อวานนะคะพลาดนะคะไปหาซื้อหัวหอมมานะคะทุกคนค่ะสามถุงห้าพาวนะคะถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะหัวหอมใหญ่เฮานี่แหละแต่ว่าพันธุ์มันนะคะจะเป็นหัวน้อยๆค่ะบ่แม่นหัวใหญ่นะคะนี่ล่ะค่ะไอ้พลาดไปซื้อเนาะจ้ะเนาะกระเทียมหัวหอมนะคะทุกคนค่ะไอ้ปลูกเวลาเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือออมสินอ่านตามอ่าอ่านตามฉลากนะคะที่เขาไอ้เขียนมานะคะมื้อนี้นะคะออมสินก็มาอัดเสียงนะคะอยู่ที่ทำงานนะทุกคนเพราะว่าออมสินนะคะบ่ค่อยมีเวลาในการไอ้อัดเสียงอยู่บ้านเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะถ้าทุกคนสิได้ยินเสียงก๊อกๆแก๊กๆเนี่ยเนาะจ้ะเพราะว่าเพื่อนออมสินเขาก็เฮ็ดงานอยู่ข้างๆเนาะจ้ะมาต่อกันนะคะหลังจากที่เอาหญ้าออกเสร็จนะคะออมสินนะคะกับขุดดินนะคะตากดินไว้นะคะอีกอาทิตย์นึงนะคะจะมาลงกระเทียมจ้าบริเวณนี้นะคะออมสินนะคะกับตาหมูให้ตาหมูนะใส่ปุ๋ยนะคะปุ๋ยคอกเนาะปุ๋ยขี้หมูนี่แหละค่ะโรยไปนะเพราะว่าหม่องนี้นะออมสินนะคะจะปลูกหัวหอมน้ำนะคะแล้วก็จะปลูกผักชีจีนน้ำนะคะก็เลยบ่ได้เน้นใส่ปุ๋ยอย่างมากมายนะใส่แต่ขี้หมูอย่างเดียวจ้ากับพรวนดินไปแบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็สิเอาไอ้ผักชีนะคะที่เจ้าของนะคะเก็บไว้เมล็ดพันธุ์ไว้เนาะจ้ะเอามาปลูกถามว่าปีนี้มันจะเกิดไหมบ่รู้ค่ะทดลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเขาอาจจะเกิดพุ่นละในช่วง spring season นะคะเขาก็เอามากบๆไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะตอนนี้นะคะหลังจากที่ใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยนะคะออมสินกับตาหมูนะคะก็มาพรวนดินไว้เนาะจ้ะเวลาพรุ่งนี้มาแม่นบ่จ้ะเฮาก็สิได้มาปลูกเลยนะคะมันก็สิได้ง่ายนะคะบ่ต้องมาพรวนดินกันอีกรอบนึงแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะจ้ะก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลายๆบ่แม่นหยังดอกทุกคนเพราะว่าเฮานะคะพยายามพรวนดินเคลียร์พื้นที่นะคะบ่ให้หญ้ามันเกิดให้มันโล่งให้มันสบายตาเนาะเวลามีคนมันเบิ่งสวนเฮานะมองเบิ่งสวนเฮาและที่สำคัญคือเฮาก็สิได้ปลูกผักนำนะคะในช่วงหน้าหนาวนะมันก็สิได้สะอาดสะอ้านนะคะแบบนี้ไปเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะออมสินก็สิมาลงผักซีค่ะเดี๋ยวพาทุกคนนะคะไปหาเลาะเบิ่งแอปเปิลจิ๋วกินก่อนเนาะค่ะทุกคนค่ะบ่ฮู้ว่าตอนนี้นะคะแอปเปิลจิ๋วเฮานะคะมันจะรสชาติเป็นแบบใดนะไปไปลุ้นกัน
นะคะ
นี่คือแอปเปิลจิ๋วอยู่สวนเฮาเด้อทุกคนมีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ หลังจากที่ออมสินนะคะพาทุกคนไปเบิ่งแอปเปิลจิ๋วอยู่ที่ไอ้การ์เด้นเซ็นเตอร์มาแล้วเนาะของเขาดกดกมาเบิ่งของเฮานะคะ ปีนี้บ่ดกปีนี้บ่ดกค่ะ อากาศมันหนาวไปเนาะจ้ะเนาะ
คนเนาะเอากินลูกนี้แล้วกันโอ้ลูกลูกแดงๆเนี่ยเดี๋ยวเอามาซิมมันก่อนอันทุกคนอืมเปรี้ยวน้ำเปรี้ยวน้ำโอ้ยพริกเกลืออืมมันจะมีสีสูงมากเลย คือบักทันเลย อือหือรสเฝื่อนนิดนึง เปรี้ยวเฝื่อนอ่ะเอาไปตำนะแซ่บอืม
หลังจากที่พาทุกคนนะคะ ไปแอบกินไอ้แอปเปิลจิ๋วสักเล็กน้อยเนาะจ้ะก็มาเบิ่งต้นผักชีจีนเฮาเนาะจ้ะเนาะออมสินจะเอารากเขานะคะ ไปเฮ็ดซุปนะทุกๆคน พอดีไปซื้อกระดูกหมูนะคะมาแล้วนะคะสองชิ้นนะก็เลยสิเฮ็ดไอ้น้ำซุปนะคะ เอาไปกินอยู่ที่โรงงาน ต้นผักชีเฮาน่ะถือว่าต้นใหญ่นะคะ ทุกคนค่ะ ออมสินจะจ่งไว้ต้นใหญ่ประมาณนี้แหละและที่เวลาเขาปลงยอดใหม่ๆน่ะ มันจะอร่อยออมสินชอบแบบนี้นะคะ เนี่ย มันอร่อยอีหลีค่ะรากนะคะเราก็ยังเอาไปเฮ็ดน้ำซุปได้นะคะเราบ่ได้เน้นว่าต้องเป็นรากแบบว่าอ่อนๆเนาะทุกคนเนาะขอมันมีกลิ่นของไอ้ผักชีนะ เป็นรากของผักชีนะออมสินก็เลยเอาแบบนี้นะคะ เอามาเก็บใส่ตู้เย็นไว้นำนะทุกคน และที่สำคัญนะ เวลาเราซื้อรากผักชีอยู่ออนไลน์นะ แพงแพงพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยอืมเดินผ่านอันใดก็เก็บกินอันนั้นค่ะ ทุกคนค่ะ เดินผ่านแอปเปิลจิ๋วกินแอปเปิลจิ๋วนะคะ เดินผ่านราสเบอร์รี่ก็กินราสเบอร์รี่นะคะราสเบอร์รี่นะคะรสมันจะค่อนข้างเปรี้ยวอมหวานนะคะ แต่ถ้ามื้อใดฝนมันตกนะทุกคนแล้วทีเนี้ยสมถ้ามื้อนี้ก่อนกลางคืนฝนตกแม่นบ่แล้วมื้ออื่นเช้าเราไปกินนะ มันจะหวานทันทีเลย อืม จริงๆเราต้องเติมน้ำนะคะให้เขาเรื่อยๆนะ รสชาติราสเบอร์รี่นะคะ ถึงจะหวาน กลับมาถึงบ้านนะคะ ออมสินกลับมาบรรเลงเลยจ้า ใส่เกลือนะคะ ใส่อ่ากะซี่โครงหมูข้อยอยากจะบอกทุกคนว่าจริง ๆ แล้วซี่โครงหมูนี่เขาไปลนควันเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาใส่เกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ความเค็มมาเต็มนะจ๊ะ <laughs> ข้อยสิบอกให้น้ำซุปข้อยนี่โคตรของโคตรเค็มเลยนะ เพราะอิหยังแม่นบ่จ้าเพราะว่าไอ้ออมสินน่ะ คิดว่ามันเป็นกระดูกหมูมันธรรมดาแม่นบ่ออมสินก็ใส่ทั้งเกลือนะคะ ใส่ทั้งซอสเนาะ ซอสซีอิ๊วขาว ซอสน้ำมันหอยจั่งซี้นะทุกคน ใส่เข้าไปบักอย่างหลายเลยนะจ๊ะเนาะ เนี่ยเห็นบ่ออมสินใส่เกลือน่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้าที่ออมสินซื้อมาจากร้านจีนนะคะ ออมสินหั่นไว้นะ แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ เพราะว่าเวลาเราสิเอามาเฮ็ดซุปอีกนะคะ ออมสินก็สิได้เอามาใส่เลยนะคะ ทุกคนค่ะก็ถือว่ามันเราบ่ได้ทิ้งเขาเนาะ เอาใส่ในช่องฟรีซนะคะ แล้วก็เก็บรักษาไว้ได้นานนะคะ โอ้ยเห็นบ่ว่าข้อยใส่ซอสแบบ อื้อฮือบ่ต้องบรรยะบรรยังเลยทุกคนเอ้ย เห็นบ่ค่ะเว้าถึงเรื่องฝนตกมื้อนี้นะคะ คืนนี้ฝนก็ตกอีกแล้ว